พี่ยูโรปิดคำเชิญพี่เคเชิญไหมอะ มันปิดเหรอ ผมสู้คุณฐิสาไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้ผมเห็นคุณฐิสาเขาไปไกลแล้ว มีใครบ้าง
ยังไงคะ
ฮัลโหล
จะ พี เค เหรอคะ
สักแมตช์เหรอสักแมตช์เหรอลูก
<laughs> โอเคโอเคหรือว่าจะเอาสี่คนหรือว่าจะไปสองคน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกมเดียวพอแล้วผมไม่ พี เค ผมเลิกแล้ว มันหมดยุคที่ผม
คือยังไงสรุปว่าคุณจะ พี เค หรือคุณไม่ พี เค พี่สันติวงศ์
เออ
สองคนเหรอโอเคโอเคอะไปแมตช์หนึ่งนะโอเคนะ
หมดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะซื้อออกไปเล่นเกมแล้ว
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอ้ผมโอ้ผมก็เสียสิผมเสียชื่อสิทุกคนผมสู้เขาไม่ได้หรอกทุกคน
ไม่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  ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ห้องนี้ไม่มีเทพห้องนี้ไม่มีเทพ ทุกคนอ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบเคแล้วขอบคุณค่ะ
เออ ปิดเสียงไปเลยเรา เราปิดเสียงไปเลย ขอบคุณโอหลาบครับ เทพพี่เพชรไม่อยู่ เอ้ยไม่ไม่ได้เปิดเสียงนะพูดคุยกับผมหรือเปล่า เสียงเอฟเฟกต์มันดังมาก
ถ้า ทำไมหยุดเขาอ่ะ ถ้าถ้าถ้าหนูชนะรอบนี้หนูจะเขียนชื่อ เอ็ม วี พี
เอออ่ะแล้วแต่
บนหน้าผากอะไร
แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวผมทำอะไรดี อ่ะถ้าผมชนะผมจะเอาโหวตเคาะหัวเนี่ยจนโหวตแตกเลยทุกคน
พี่ตังพี่ตังเคาะใจให้หนูก่อนจะมากดอะไรตอนนี้
ทุกคน
no no no
ไม่ล้อเล่นนะ ล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากเคาะใจอุ้ยคูณสองค่ะคูณสองค่ะทุกคน คูณสองคูณสองหกร้อยห้าสิบเลยอะ
คน
ทำไมมันสูงอะ ทำไมทำไมถึงสูงจังเลยอะคุณ
ทุกคนเร็วแต่ฝั่งนั้นเขาอันตรายแต่ว่า
ไม่อันตรายไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะห้องเนี้ยห้องนี้คือเคาะใจแบบเคาะใจเก่งมากอันดับหนึ่ง
เราอะ อ่ะพวกเราเคาะใจเคาะใจ
หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบนี่เราพูดตามทำไมเนี่ย
พวกเรา พวกเรา เราเราทุกคนเราห้ามยอมแพ้
ของ ของขวัญหกร้อยห้าสิบแน่ถึงจะได้คูณสองอ่ะ
เราจะไม่ยอมแพ้ ถ้าถ้าผมแพ้ผมจะเอาหมวก
อ๋อพาไปหาพาไปหาจินเหรอ
หมวกหมวก หมวกบุญนำเนี่ยรัดคอแบบ
โอ้ตายละตายละ
ตามไปเลย
ทุกคนคะอีกอีกยี่สิบโอ้ยโถของขวัญต้องหกร้อยห้าสิบงั้นฝากขอใจไปค่ะฝากขอใจไปค่ะ
เอาชีวิตเข้าสู้นะครับทุกคน
ของขวัญมันเยอะเกินอ่ะ
ผมไม่ยอมแพ้นะ
ทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
เดี๋ยวหาของเล่นก่อนนะ
ไม่ไม่มีอะไรสู้เลยเอา
ระวังลูก
เอาหนูมาลีสู้หนูมาลี หนูมาลีช่วยพี่ฐิสาด้วย
ไม่ใช่ผู้ดำอยู่ไหนลูก
อย่า เอาหนูมาลี
ทุกคน
ไม่โอ๊ยทำไมฝั่งหนูเขาแรงจังเลยอ่ะ
ผมขอเอ้ยไม่ไม่เอาเดี๋ยวไม่พูดเดี๋ยวเหลือสิบวิค่อยพูดดีกว่าทุกคนสู้ๆทุกคน
อะไรอ่ะ ทุกคนคะ น้องหนูมาเรียหนูมาเรียหนูมาเรียไม่ช่วยพี่ฐิสาเลยอ่ะ ใช่ทุกคน
The Bluetooth device is ready to pair.
สาว
โอ
ทำไม้สาวไปช่วยฝั่งนู้นสาว
โหลสาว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 ฝั่งนู้นสาวสาวสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นฝั่งนี้
คะ
แวะเข้ามาฝั่ง
ทำยังไงถึงชนะนั่นน่ะสินั่นน่ะสิตอนเนี้ยไม่มีใครอยู่ด้วยพี่เบสพี่เบสส่งให้น้องแล้ว
นะครับเข้ามาทางนี้
สาว
คุณจะได้รับกับเสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มนะ
สาวเป็นคนบอกให้พีเคกับนางเองนะสาวสาวจะไปอยู่ฝั่งนู้นได้ยังไงสาว
คุณแต่สิ่งดีๆให้คุณเลยนะคุณจะ เครียด คุณจะพบแต่ความสุขถ้าคุณ
เดี๋ยวตีสาวเลยนะเนี่ยสาว
สาวสวยสาวเฮ้ยนั่นไงทุกคนเห็นไหมเขาตามมาแล้วเห็นไหม
<laughs> พี่เบสพี่เบสส่งขวัญให้น้องหน่อย
โอ้สู้เขาไม่ได้หรอกทุกคนจริงๆแล้วอ่ะแต่เราก็เต็มที่เนาะเราได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เอ้ย
เราไม่มีไมค์สู้ด้วยอะทุกคนทุกคนค่ะอุ๊ยจะแปดร้อยเคแล้วค่ะฝากขอใจให้ด้วยนะอยากลงไลฟ์สวยๆอะค่ะ
ไม่เป็นไร ส่งให้สวยๆเอา
ขอชนะหน่อยได้ไหม
เอาให้เขาชนะไปเลยเอา
<laughs> มีแต่กุหลาบก็ได้ค่ะพี่เบสพี่กิงโกช่วยหนูหน่อยไม่มีใครอยู่เลยค่ะตอนเนี้ย
ได้ ไม่มีใครอยู่ผมก็ไม่มีใครอยู่เหมือนกัน อุ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้อันใหม่เหรอ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งนาทีค่ะอีกหนึ่งนาทีสู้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 
อะไรอะเฟสเหรอเฟสเก้าสิบเก้าแต้มอุ้ยขอบคุณครับ
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ โอ้ยขอบคุณทุเรียนด้วยนะครับโอ้จะกินให้อิ่มหนำสำราญเลยจะกินให้พุงแตกตายไปเลย <laughs> ฮ่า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  ฮิว เอาคุณน้องพิงขอบคุณอยู่พิงน้องหญิงด้วยนะครับคุณปัตภาด้วยขอบคุณหนูรุ้งขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาช่วยกันนะฮะสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆเลยครับโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว
คือไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าพูดไม่ทันนางอะ
อ่าอ่าอ่าผมเงียบให้สิบวิ
ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย <laughs> ทำไมฝั่งหนูคะแนนมันขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วสาวกลับมาฝั่งนี้เดี๋ยวนี้นะสาว สาวคะ
ใครคือสาว สาวสาวสาวอยู่นี่สาว
พี่ลาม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 มาอยู่ฝั่งนี้เร็วอีกยี่สิบวิเองพี่ลาม พี่ลามไม่ต้องกลับไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นได้เยอะแล้ว
อ่าโอเคขอบคุณ
พี่เบ
ขอบคุณ เอ็ม วี พี นะฮะ โอ้ว้าวโอ้ว้าว
สิบวิสิบวิโอ้ยตายแล้วทุกคนไม่อยู่แล้วว่าเวลานี้สาว โกรธสาวแล้วนะคืนนี้ไม่เล่นเกมกับสาวแล้วสาว พี่เก่งก็
ไม่ไงแพ้แล้วทุกคนเห็นไหมเราโดนจนได้ เราโดนเอ้า
เอ้าไม่ทัน ให้ฉันเราให้ฉันมาเล่นเกมนี้ทำไมเดี๋ยวฉันกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวฉันตีตายเลยนะ
ขอบคุณ
ฮะ
แขกผู้มีอุปการะ
ฉันจะตีเพื่อนฉันเองนะตอนนี้เนี่ยฮะ
ที่เข้ามาเขาเรียกว่ามาช่วยกันที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะนะครับขอให้แขกผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ำคืนนี้ขอให้ หลับฝันดีขอให้ตื่น
ขอบคุณพี่กิงโกะด้วยนะคะ
ขอให้โชคใหญ่ขอให้วันที่หนึ่งที่จะ
เกมเหรออีกเกมเหรอ
ไม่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 เรา เราเราเราตกลงกันว่าเกมเดียวนะครับโอเคครับ
งั้นก็ออกเนี่ยเชิญค่ะเชิญค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่หรอคะพี่กิงโกะ
ไม่ไม่ เมื่อกี้ผมเห็น
พี่กิงโกะคะ
ผมเห็นว่าเขาเขา
คือหนูอะมีไมค์
เอ้ยเดี๋ยวสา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 วเขาบอกว่าถ้าเขาแพ้เขาจะเขียนอะไร เอ็ม วี พี สักอย่างนะครับผมไปแล้วครับ ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมได้ยินว่าเขาจะเขียนอะไรไว้สักอย่างนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันบ๊ายบาย
เอ๊ะเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว แป๊บนึงนะ
โอเคไปแล้วนะ
อะไรนะ
ไปแล้วนะ อย่าลืมเขียนอะไรอย่าลืมเขียนอะไรด้วยนะที่บอกอ่ะ
เอ้าก็ถ้าไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ต้องเขียนไง
อ้าวอ่ะอายุอ่ะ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  อ่ะ
ไปสิไปสิไปเลยไปเลย
รอดูรอรอดูฮะรอดูฮะ เขียนเขียนอะไรสักอย่างเออเดี๋ยวผมขอบคุณฝั่งผมก่อนดีกว่า นี่
ขอบคุณพี่กิงโกะนะคะสาวฉันไม่ขอบคุณเธอละฉันฉันไม่ปลื้มฉันไม่ปลื้มสาว
คุณคุณบุญญาด้วยนะฮะขอบคุณคุณจีนคุณสมคุณคุณคุณ
เธอทำแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไงเธอทำแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไงสาวขอบคุณคุณทีค่ะพี่ลา
คุณออมเล็ตคุณปัทมาคุณแอมคุณพลอยคุณวิลินคุณโทนี่คุณออลัม
ขอบคุณคุณออลัมค่ะคุณวิจิตาคุณมาริสาคุณเทเคนคุณพงศธรคุณกันนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่แคทค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ส่งเข้ามาเลยนะฮะพวกคุณ
พี่กิงโกะพี่กิงโกะอยากอยากได้สีอะไรคะ <laughs> อย่างอน ไม่ต้องเขียนชื่อพี่กิงโกะบนหน้าผากพี่กิงโกะอยากได้สีอะไรคะ
อันนี้คือเรามาดูเขา
อะไรก็ได้เหรอคะ นี่ค่ะมีให้เลือกมีให้เลือกไม่ต้องเขียนชื่อ เอ็ม วี พี บนหน้าผากแต่เมื่อกี้เราบอกว่าชนะไม่ใช่เหรอถึงเราถึงจะเขียน ใช่พี่กิงโกะ
แพ้
อ่ะอ่ะสีสีสีดำก็ได้ แป๊บนึงนะ
ยูโรขอบคุณฉันยังขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับสิบท่านนะฮะ ขอบคุณสิบท่านนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณฐิสาเขามีประสบการณ์ทางด้านติ๊กเขาเรียกว่าอะไรทางด้านการ พี เค มานะฮะแต่พวกเราก็สามารถที่จะ จะ จะได้รับชัยชนะได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ทีมผมนะฮะ ผมรู้สึกผมดีใจแล้วก็ภาคภูมิแล้วก็ปลื้มปิติมากกับสิ่งที่ทุกคนมอบให้ในวันนี้ ก็ผมก็ขอให้สิ่งที่พวกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคาะจอเคาะใจหรือการส่งของขวัญให้ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศล
ตอนนี้หนูเริ่มงงละตอนนี้หนูเริ่มงงกับตัวเองละ ว่าสุดว่าจริงๆหนูต้องเขียนหรือหนูไม่ต้องเขียนเนี่ยพี่พี่
Power off.
เอ้า
อืมค่ะ
เดี๋ยว
หึ
อันนี้คือ
อันนี้คือชื่อ เอ็ม วี พี
อ๋อชื่อ เอ็ม วี พี เหรอผมผมไม่ได้พูดนี่ผมเลยไม่ได้เขียน
อ๋อ เมื่อกี้คุณบอกว่า ถ้าชนะจะเอาอันนั้นน่ะตีหัวตัวเอง
แพ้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 ครับ
ถ้าชนะจะเอาอันนั้นตีหัวตัวเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ผมบอกว่าถ้าผมแพ้ผมจะเอาเคาะหัวแล้วผมก็เปลี่ยนใหม่ว่าเอาหมวกน้องรัดคอตายครับ จริงๆแต่ว่าผมดันชนะไงผมก็เลยรอดตายไปผมก็เลยได้มีชีวิตต่อไปที่จะเดิมเนินชีวิตในการหาเลี้ยงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ตัดชีอ้าวไม่ใช่มันฆ่าสัตว์ตามพาม
ทุกคนเขาเป็นคนไทยค่ะทุกคนเขาเป็นคนไทยเขาพูดไปเรื่อย
อ่ะไม่เราจะไม่การเราจะไม่มีการเขาเรียกว่า rematch นะฮะเพราะว่าถ้า rematch ผมแพ้แน่นะครับผมเป็นคนที่ชนะแล้ว
อุ๊ย อยากไปหาจินไหมอยากไปหาจินไหม
ผมพูดเขาไม่รู้เรื่อง ผมคุยเขาไม่รู้เรื่องคุยให้เขาหน่อยแล้วกันอ่ะ
โอ๊ยท้องร้องอ่ะจินรอเหรอจริงเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวชวนไปหาจิน แป๊บนึงนะ
อ๋อ
อ้าโทรศัพท์จะร่วง
ตายละ เอเนจีผม
ไม่แน่ใจนะว่าเขารับหรือเปล่า จินเออนั่นน่ะสิคะจินไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่ารอบ
ฮัลโหล
ยูโรยูโร
สวัสดีครับ
Hi, Euro.
ยูโรโอ้โหใหญ่จัง
I looking for your video.
อ่า thank you thank you I ก็ลุกกี้
Yeah.
พี่สันติวงศ์ห้ามงอน
<laughs> โอ้ยูแบบเขาเรียกว่าเปิดตัวได้สุดยอดมากคุยให้หน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอเป็นล่ามเลย
How, how old are you, Euro?
At twenty-eight twenty
เขาถามอายุ
Oh, you're my you're my younger brother.
years old My brother เอาเป็นพี่หรือน้องอ่ะ
I'm twenty-nine.
อ๋อ twenty-nine one year
อ่า
Yeah, my baby.
yeah and วันวันที่ twenty-nine I บอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าผมจะไปหาเขา
วันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ใช่ใช่
ไปหาไปหาที่ไหน
เขาไปเตะบอล
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่บอกให้หน่อย
อ๋อ เอ่อ
What?
จิน
Hmm?
จิน tomorrow you come to Thailand
ไม่ใช่
Yeah, yeah.
อ๋อ
ยี่สิบเก้า
เอ่อ he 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 he
Saturday Saturday
he said um see you on Saturday.
Oh, you know, you come to you play football?
แล้วมาดูกล้อง กล้องหัวไรกล้องหัวไรกล้องหัวไรกระปุกมา
What?
กระโปกกลับมากระโปกมา
Football, football.
แย่ไม่เอาโอ้ผมเกรงใจผู้หญิง อ่าเอา
Oh.
ระวังนะระวังโดนแบนนะถ้าพูดคำ
And then
ไม่
หยาบอะ
my brother ก้องห้วยไร่ก้องห้วยไร่
너도 축구를 해? 어.
นายก็เล่นฟุตบอลเหรอ
No no I'm I'm straight up straight up
Yeah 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 yeah
Ah, really?
Yeah.
Good, good, good. Okay, I'm very good player. I'm look like Messi.
Oh wow
ใช่ใช่
Really?
Good
Yeah, really in in bed.
good respect respect you you are
ระวังบินนะระวังบินนะอย่าพูดคำหยาบนะ
Yeah, you know.
ไม่ได้พูดคำหยาบเลย respect เลย
ไม่ไม่บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อ๋อ
What?
you บอกกินรถถังเออ
ฮะบอกว่า
you you เออลำบากใจจังเลย
ไม่หมอ
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
You know, um, you're actress, you're actor, actress,
Actor, he is an actor.
actor, actor.
Yes yeah
You actor.
yeah
Oh, me too. I'm Korea actor.
Oh wow yeah yeah same same you
Yeah, I'm porno actor. Porno. I'm very famous.
Oh no no I'm superstar in Thailand.
I'm porno actor. Porno.
ตายแล้วสองคนนี้ขิงกันเองแล้วฉันน่ะมาฉันมาอยู่ทำไมในห้องนี้ให้ให้ฐิสาออกไหมคุยกันเองไหม
I'm number one. No โอ้ยอย่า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 ออกไปแล้วคุยคุยไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาเหรอ
Yeah, I'm porno famous.
จิน
You single Sing single in Korea?
จิน
Yeah, I don't have a girlfriend.
จิน
What?
You're very famous. I know I know.
Yeah, in in Korea, porno only pass.
And Thailand.
No, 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 I'm not famous. No, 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 I'm not famous. No.
อ่า
Oh you very famous.
No. No, you know, you superstar and then my Bisao superstar, Tisa.
อ่า
No no I'm not.
No superstar.
No.
โอ้หนีก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> บอกภาษาอังกฤษบ่เป็นน้ำเขาป่ะเนี่ย
어,
พูดสปีกอีสานเป็นเปล่า
토요일 날 축구장에서
อืม หืม
보 면 뽀뽀를 해줄게, 유
อืม
นั่นน่ะสิตอนนี้ฐิสาอยู่ในห้องนี้ทำไมเนี่ย
로.
ถ้าเจอกันที่สนามฟุตบอลวันเสาร์ ฉันจะจูบให้ ยูโร
ฉันจะอะไรนะ again again again
아레이나?
แม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยว
ถ้าเจอกันที่สนามฟุตบอลวันเสาร์ฉันจะจูบให้
แม่เปรี้ยวช่วยหนูด้วยหนูกลายเป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
ฉันจะทุบให้เหรอ
ยูโร
ฉันจะจุบอ่ะ kiss kiss you จะ kiss
Yeah, yeah. 줍 줍, 낙 낙 줍
โอ้ yeah
แม่เปรี้ยว
줍. Okay, you know.
แม่เปรี้ยวอยู่ดีๆหนูก็เจอผู้ชายสองคนพูดขิง
Okay, okay.
okay
กันเอง หนูกลายเป็นผู้ประสบภัยในห้องนี้แม่เปรี้ยว
I I wait I wait you I wait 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 จุบ you
แม่เปรี้ยวช่วยหนูด้วย
Okay. Uh, you know, you fighting for Isan team? Wh- What your team? What what is
ใช่
No no no
your?
ค่ะใช่ค่ะแม่เปรี้ยวเป็นแม่เปรี้ยวเป็น
I'm sure I'm sure I'm sure
เทพ
yeah not not player.
แม่เปรี้ยวเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้
Ah,
เพราะ I'm very แบบ excellent and genius football not play
oh. I'm
แม่เปรี้ยว
ผมไม่รู้เรื่องหรอก
Isan team.
ขอบคุณค่ะแม่เปรี้ยวขอบคุณค่ะ
Oh, he cheers. Yeah, he.
หนู